สวัสดีค่ะ พบกับช่องกับข้าวบ้านเราอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มีวิธีเก็บมะเขือเทศ และวิธีเก็บถั่วฝักยาวไม่ให้ฝ่อมาฝากนะคะ วันนี้เราใช้มะเขือเทศท้อจะใช้มะเขือเทศพันธุ์อะไรก็ได้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน ระยะการเก็บก็ไม่ต่างกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือเทศของเราไปล้าง น้ำให้สะอาดนะคะ สัก2น้ำเราจะดูวิธีเก็บถั่วฝักยาวก่อนนะคะ เราจะนำถั่วฝักยาวที่ล้างแล้วมาหั่นให้เป็นท่อนค่ะ หั่นจนหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมน้ำเย็นไว้สำหรับน็อกนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปเล็กน้อย พอน้ำเดือดจัดๆเราก็จะใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ เราจะลวกสัก 1-2 นาทีนะคะ พอครบเวลาเราก็จะตักขึ้นทันทีเอาลงไปน็อกในน้ำเย็นทันทีค่ะ ทิ้งไว้อย่างนั้นจนกว่าถั่วฝักยาวของเราจะเย็นนะคะ พอถั่วฝักยาวเย็นดีแล้วเราก็จะเทน้ำออก พักให้สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วก็ใส่กล่องทัพเปอร์แวร์เข้าในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ การเก็บแบบนี้จะอยู่ได้ 1-2 อาทิตย์ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาปรุงอาหารอะไรก็ได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีเก็บมะเขือเทศกันนะคะ พอล้างสะอาดแล้วเราก็จะมาซับมะเขือเทศให้แห้งทุกลูกเลย พอซับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะหาถุงซิปมาใส่นะคะ เวลาเรียงมะเขือเทศเราจะเรียงไม่ให้มันซ้อนกัน เรียงไปแบบนี้นะคะ ไม่ซ้อนกัน เราจะใส่กระดาษรองก่อนนะคะ กระดาษซับ กระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่อะค่ะ ไว้ให้มันซับน้ำเสร็จ เรียงเสร็จแล้วเราก็จะรัด ถ้ามันรูดซิปไม่ได้เราก็จะหาถุงมาซ้อนอีกทีนึง คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ 26 เดือนมีนาคมนะคะ เขียนไว้เดี๋ยวเราก็จะมาเปิด ในวันที่ใกล้ๆจะถึงวันครบรอบ1 เดือนนะคะ พอเขียนแบบนี้แล้วเราก็จะนำถุงที่เราทำไว้เข้าเก็บในช่องผักปกติ พอครบเวลา1 เดือน เดี๋ยวเราจะนำออกมาดูนะคะว่ามะเขือเทศของเราจะเป็นยังไงมั่ง ก็จะมีลักษณะนี้นะคะ ก็ดูด้วยสายตาก็สวยทุกลูก มีอยู่แค่ลูกเดียวที่มีราขึ้น ลูกไหนที่มันมีราขึ้นเราก็จะเก็บทิ้งเลยนะคะ ถ้าในลักษณะนี้น่าจะเก็บได้มากกว่า 1 เดือนค่ะ นอกจากเสียว่าเราจะนำมาทานหมดก่อนนะคะ